พี่บิวพอจะมีอะไรไหมอ่ะพอดีประจำเดือนฉันมากระทันหันอะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย มายื่นกันโจ่งแจ้งแบบนี้เนี่ยไม่อายกันบ้างเลยหรือไงฮะ
พี่ฝนพอจะมีผ้าอนามัยไหมอ่ะพอดีประจำเดือนฉันมากระทันหัน
ไม่มีอ่ะลองไปขอคนอื่นดูนะ
พี่บิวพอจะมีอะไรไหมอ่ะพอดีประจำเดือนฉันมากระทันหันอะเลยไม่ได้พกไว้
อ๋อ เธอหมายถึงผ้าอนามัยใช่ปะ
นี่เมย์ ฉันว่าเธอเนี่ยมามัวไล่ถามอยู่แบบนี้เลยรีบกลับมาที่บ้านเถอะไป น่าเกลียดว่ะ โอ๊ย นี่มันอะไรกันเนี่ย มายื่นกันโจ่งแจ้งแบบนี้เนี่ยไม่อายกันบ้างเลยหรือไงฮะ
นี่ อุ้ย แกจะพูดอะไร หัดใช้สมองคิดซะบ้างนะ ลืมไป คนอย่างนายอ่ะพ่อแม่คงไม่เคยอบรมสั่งสอนสิเนาะ
เฮ้ย
โทษนะ ฉันผิดเองอ่ะ
ขอบใจจ้ะ
อุ้ย คือว่าเมื่อเช้าอ่ะ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันพูดกับนายแรงไปหน่อยอ่ะ ก็เลยซื้อน้ำมาให้แทนคำขอโทษอ่ะ
ในที่สุดเนี่ยเธอก็เข้าใจแล้วสินะ ก็ยังดีนะที่เธอยังมีสามัญสำนึกอยู่บ้าง เอาเป็นว่าถือว่าหายกันก็ได้ ขอบใจนะ
งั้นฉันไปก่อนนะ
อุ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ย
อุ้ย เป็นไรอ่ะ โอเคปะเนี่ย
นี่บิวนี่แกเอาอะไรให้ฉันกินเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย กระดาษหมด โอ้โห ห้องน้ำบ้าเลยวะเนี่ยไม่มีกระดาษทิชชู่เลย เอาไงดีวะเนี่ย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมข้างนอกอะ เอากระดาษทิชชู่ให้ฉันที
ถ้าที่นี่ไม่มีกระดาษทิชชู่อ่ะ ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย นายก็กลับไปเอาที่บ้านนายสิ
ยายบิว นี่ฉันท้องเสียอยู่นะ จะให้กลับไปเอาที่บ้านได้ยังไงล่ะโอ้ยทำไมเธอไม่ได้ท้องเสียเหมือนฉันบ้างล่ะฮะ เฮ้ย ยายบิวแล้วเธอจะไปไหนอะเฮ้ยกลับมาก่อน โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ยโอ้ยทิชชู่ก็ไม่มีโถ่เว้ย โอ้โห เอาไงดีวะ
เฮ้ยเกือบไม่ทันน่ะ ขอยืมบ้างเลยดิ
ทำอะไรกันอะ
นี่ทุกคน เดี๋ยวฉันจะเอากล่องที่มีผ้าอนามัยวางไว้ให้หน้ากระจกนะ ถ้าใครอยากใช้อ่ะ ก็หยิบใช้ได้ตามสบายเลย
อุ๊ยดีอ่ะ
ดีมากเลยอะถ้ามีกรณีฉุกเฉินแบบฉันวันนี้นะ จะได้หยุดใช้ได้เลย
อืมฉันเห็นด้วยนะ ขอบใจมากนะบิว ฉันชอบใช้ มีหลายยี่ห้อด้วยอ่ะ
ขอบคุณนะ
อะไร